การเพิ่มไลค์ IG หรือการปั๊มไลค์ IG นะคะเป็นขั้นตอนที่ทำง่ายปลอดภัยและไม่ใช้รหัสผ่าน ใช้แค่เพียงลิงก์ IG ค่ะในการเพิ่มไลค์และขั้นตอนนี้นะคะรอยอดไม่นานแน่นอนรับรองว่า 1 นาทีนะคะยอดไลค์เพิ่มขึ้นแน่ๆค่ะเพราะว่าร้านนี้นะคะเขาใช้ระบบแบบพรีเมียมเลยแล้วจึงรอยอดไม่นานนั่นเอง และนอกจากนี้นะคะยังถูกต้องตามหลักของ IG 100% ก็คือทำไปแล้วนะคะ account ของเพื่อนๆจะไม่โดนเด้งไม่โดนแบนแน่นอน Hello สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันกับอุ้มเหมือนเดิมนะคะ หัวข้อในวันนี้ของเราเราจะมาสอนการเพิ่มไลค์ใน IG กันค่ะ ส่วนคนไหนพร้อมแล้วเราอย่าไปรอช้าไปดูพร้อมกันได้เลยนะคะ ในคลิปนี้มีคำตอบค่ะ
ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็ไปกดเพิ่มเพื่อนกันก่อนนะคะ เข้าโปรแกรม LINE ค่ะ แล้วก็พิมพ์ ID LINE ตามด้านซ้ายมือเลยนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะใช้บริการปั๊มรูปภาพ IG บัญชีคนต่างชาติค่ะ ซึ่งทางร้านจะมี 2 แบบเนาะ เป็นแบบคนไทยกับ 2 เป็นแบบต่างชาตินะคะ และนี่ก็คือราคาค่ะเพื่อนๆ เริ่มต้นที่ 100 ไลค์นะคะ ไปจนถึง 50,000 เลยค่ะ ในวันนี้นะคะเราก็จะลองซื้อ 100 ไลค์ค่ะ พอเราเลือกโปรแกรมเสร็จแล้วนะคะ แอดมินก็จะส่งรูปภาพนี้มาให้นะคะ เป็นรูปภาพ QR code ให้เรานะคะนำภาพนี้ไปสแกนจ่ายเงินได้เลยค่ะ พอเราจ่ายเงินเสร็จนะคะ ให้เราส่งลิงก์ IG เนาะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ จะไปสอนวิธีการคัดลอกลิงก์นะคะ เริ่มแรกเลยก็เข้า IG ก่อนค่ะ เลือกมา 1 รูปนะคะ แล้วก็กดตามลูกศรได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะนำลิงก์ที่ได้ส่งแอดมินแบบในแชทนี้เลยค่ะ ก่อนเริ่มทำการปั๊มไลค์นะคะ ยอดเก่าของเรามีอยู่ที่0ไลค์ แอดมินเนี่ยเขาก็จะสรุปยอดเก่าให้เราดูด้วยนะคะ ระหว่างรอยอดนะคะ ให้เพื่อนๆ refresh หน้าจอแบบนี้ได้เลยค่ะ ยอดเริ่มของเราเป็น0นะคะ รอไม่นานนะคะ ตอนนี้ยอดทยอยขึ้นเป็น 93 ไลค์แล้วค่ะ ระหว่างที่ยอดกำลังทยอยขึ้นนะคะ ก็จะมี noti แจ้งเตือนด้วยนะคะ แล้วตอนนี้นะคะ ยอดไลค์ IG ก็ขึ้นครบแล้วนะคะ ตามจำนวนที่เราซื้อนะคะ 100 ไลค์ค่ะ เราสามารถดู noti ได้ด้วยนะคะ ว่าใครบ้างนะคะที่มาไลค์รูปภาพเราแบบนี้นะคะเพื่อนๆ พอยอดขึ้นครบนะคะ แอดมินก็จะส่งงานให้เราแบบนี้ด้วยนะคะ ซึ่งเป็นการ recheck ยอดนะคะ ว่าโอเคยอดครบแล้วนะคะ
ก็จบไปแล้วนะคะทุกคนสำหรับคลิปการสอนปั๊มไลค์ใน IG เนาะแต่ในคลิปนะคะก็จะเห็นเลยค่ะว่ารูปภาพ IG ของเรานะคะมียอดไลค์เพิ่มขึ้นนะคะแล้วก็จากในคลิปเนี่ย1นาทียอดไลค์เพิ่มขึ้นแล้วค่ะแบบพุ่งกระฉูดเลยนะคะรอยอดไม่นานจริงๆเพราะว่าร้านนี้นะคะเขาใช้ระบบแบบพรีเมียมเลยนะคะในการเพิ่มไลค์ให้กับเรานั่นเองหากคนไหนสนใจนะคะก็สามารถทักไลน์ไปหาแอดมินได้เลยที่ LINE @followmk รายละเอียดตามด้านล่างเลยนะคะร้านนี้นะคะเวลาเพิ่มเพื่อนอย่าลืมพิมพ์ @ ข้างหน้าด้วยค่ะซึ่งเขาก็เปิดให้บริการทุกวันตลอด 24 ชั่วโมงนะคะ ดังนั้นเขาก็จะมีแอดมินคอยตอบ คอยให้บริการตลอดเวลาเลยค่ะ เอาละค่ะ ยังไงวันนี้นะคะ อุ้มก็ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ในวันนี้ไปละค่ะ บ๊ายบายค่ะ